เป็นสวนที่ติดหนึ่งในสี่ของสวนญี่ปุ่นนะคะ ที่สวยที่สุด โอ้ยอยากกินไอ้นี่เลย ปูอบวุ้นเส้น วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนริสึรินที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเมืองทากะทากามัตสึเออที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นสวนที่ติดหนึ่งในสี่ของสวนญี่ปุ่นนะคะ ที่สวยที่สุดสร้างโดยขุนนางนะคะ ก็มีมาประมาณ สี่ร้อย ปีแล้วนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นสวนที่สวยมากด้วยนะ เพราะว่าเอ่อมีพื้นหลังเนี่ยเป็นฉากของภูเขา นี่เลยภูเขาอันนี้ เห็นไหม ก็คือมันจะมีอันนึงที่เราหาไม่เจอเลยคือ ซาสึกิเทช็อปนะคะ อันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้สแตมป์มาก็คืออาจจะ
ตรงนั้นก็จะเป็น Tea House นะคะ ที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็เราอ่ะสามารถเข้าไปเรียนชงชาได้นะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เยนนะคะแล้ว
うどん、うどんオンリーでよかったら。
อันนี้ร้อยยี่สิบเยนใหญ่มาก อันนี้เป็นขาปลาหมึกนะคะ แล้วคือมันไม่ได้มีแบบแต่แป้งด้วยนะ ก็เพิ่งออกมาจากร้านอุด้งนะคะ โรงเรียนที่เราจะไปทำนะคะ ก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้ เห็นปะ คือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาแล้วก็อาจจะเรียนช่วงบ่ายๆอะไรอย่างนี้ก็มาแวะกินอุด้งตรงนี้ได้นะคะ อร่อยมากๆ
เราก็เริ่มจากนวดแป้งนะคะ เพื่อทำเส้นแต่ตลกมากเลยเพราะว่าทำไปทำมามันรู้สึกว่ามันผิด ก็เลยเรียกคุณครูมาดู สรุปว่ามันก็คือผิดจริงแหละ แล้วก็ต้องทำใหม่ วิธีการทำอุด้งนะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องดูคุณครูดีๆนะคะ ว่าเขาทำยังไง จะได้ไม่หลุด และนี่เราก็ทำเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ในกล่องก่อนเนาะเพื่อไปทำแป้งตัวใหม่ต่อ session ทำแป้งนะคะ เขาจะให้เราจับคู่นั่นแหละ แล้วก็ช่วยกันทำ แต่ว่าสักพักอ่ะเขาก็เอาเครื่องดนตรีมาวาง
A few moments later.
สรุป session นี้นะคะ ที่ให้จับคู่เพราะว่าจะให้หนึ่งคนทำและอีกคนนึงนะคะ ก็เป็นกองเชียร์ ปิดท้าย session นะคะ ด้วยการยำแป้งกับดนตรี เขาก็จะมีเสื่อปูให้นะคะ ก็ไม่ได้สกปรกอะไรเลย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก แล้วเราก็มาถึง Shikoku Aquarium อยู่จังหวัดกากาวะนี่เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำน้องใหม่นะคะ เพิ่งเปิดเมื่อตอนเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบ
เฮ้ยน้องปาล์มดูดิ โอ้ยอยากกินไอ้นี่เลย ปูอบวุ้นเส้น
ที่นี่คือน่ารักมากๆนะ ทุกอย่างแบบลงตัว แล้วก็น้องๆเนี่ยเขาก็ดูแข็งแรงกันทุกตัวเลย ตู้ปลาแต่ละตู้นะคะ ก็คือมีเอกลักษณ์แล้วก็มีคอนเซปต์ที่ต่างๆกัน highlight ของที่นี่นะคะ ก็คือยูสุชิโอะเขาจะจำลองชีวิตของสัตว์ในช่องแคบของตัวนารูโตะที่มีกระแสน้ำแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ภาพถ่ายกับตู้นี้นะคะ ก็คือสวยมาก เอารูปภาพไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ได้เลย ที่สำคัญเนี่ยมีตู้ใหญ่อีกตู้หนึ่งด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าจะต้องรอเวลาให้น้องๆเนี่ยว่ายผ่านเรานะคะ เช่นปลากระเบนหรือฉลาม มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูสวยขึ้นนะคะ จะบอกว่าทำใช้เวลานานมากนะ อยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ยืนคุยกัน
お客様が降りられますと、一旦ドアを閉めて車内清掃と点検を行います。
กลับมาสู่เมืองคนเยอะแล้วนะคะตอนนี้ รู้สึกแบบสถานีรถไฟคึกคืนมากต่างจากที่เราเคยไป
ご乗車はしばらくお待ちください。